สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมา ขูดเป็น เหมือนสลากเนาะแต่เป็น คล้ายๆลอตเตอรี่แบบขูดนะคะ ก็จะมีไว้ขายตามCU นะคะ CU ก็เป็น เหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ เปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ก็จะมีพวกนี้ให้เราซื้อ เป็นแบบขูดนะคะ ตัวเลข ก็จะถ้าตรงกันก็จะดูว่า จะได้เงินเท่าไหร่นะคะ วันนี้ chaba chaba ซื้อมา 6 ใบนะคะ 6 ใบ 6 ใบตกใบละ 1,000 วอนก็เป็น 6,000 วอนนะคะ ก็ประมาณสัก 30 บาทนะคะ ใบละ 30 บาทประมาณเนี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ใบแรกนะคะ เดี๋ยว chaba chaba จะขูดให้ดูนะคะ อันนี้ได้เลข 6 นะคะ ดูซิว่าจะมีเลข 6 ไหม อันนี้เลข 1 ค่ะ อันนี้เลข 4ไม่ตรงนะคะ ไม่ตรง จะได้ไหม อันนี้เลข 8 นะคะ เลข 7 สงสัยไม่มีนะคะ ลองดูว่าเราจะมีโชคไหม เหมือนเป็นการจับฉลากเลยค่ะพี่น้อง เปิดฉลากออกมาจะตรงกับ รางวัลหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นเลข 3 นะคะ เลข 3 อันนี้เลข 2 ไม่ถูกนะคะ ไม่ถูกนะคะ ใบต่อมานะคะ chaba chaba จะเสียเงินทิ้งอีกแล้วไหมเนี่ย เราเสียไปแล้ว 1,000 วอนนะคะ เลข 1 เลข 6 จะมีเลข 1 ไหม เลข3ไม่ตรงเลยค่ะ เลข5เลข7หรือ7 7หรือ5นะดูให้ดี ขูดออกให้หมด เลข7ไม่ได้อันนี้อีกสิ โอ้เลข1ค่ะตรงกันนะคะเห็นไหมคะ อันนี้เลข1อันนี้เลข1เดี๋ยวดูรางวัลนะคะว่าเท่าไหร่ น่าจะ1,000 วอนนะคะ เดี๋ยวนะขยายดูนะคะ อันนี้ได้ทุนค่ะ 1,000 วอน ได้ทุนคืน1ใบนะคะ1ใบเสียไปแล้ว แล้วดูใบต่อมานะคะ อันนี้ก็เลข1อีกนะคะ ตรงกับเลข1เลข1นะคะจะตรงไหมมันออก1 2ตัวเลยมัน น่าจะยากอยู่นะ ใบมันติดกันนี่ก็ไม่ได้7 8ชบาถือกล้องไปด้วยนะคะก็ จะ ขูดยากหน่อยนะคะนี่6นะคะ อันนี้2อันนี้5อันนี้น่าจะ4นะเนี่ย ขาดทุนไป60 บาทแล้วนะคะ ได้คืนมาใบเดียวนะคะ อีก3ใบนะคะอันนี้ใบ หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นเลข6นะคะ9ตรงกับ6 6 6ตรง6นะคะถึงจะได้รางวัลนะคะ3 1 7 2 2ไม่ใช่7นะคะ2แล้วก็ตัวนี้ คือ5นะคะ ตัวนี้อีก 8นะคะ ขาดทุนไป3ใบแล้วนะคะพี่น้องขาดทุนไป3ใบแล้วนะคะ ไม่ตรง3ใบก็ ใบละ30บาทเนาะ90บาทแล้ว ว่าจะน่า เห็นเขาถูกกันตั้ง300,000ก็มีนะคะ คิดเป็นเงินบาทบ้านเรานะคะ เอ๊ะมันจะเลข1เลยนะเนี่ย มันไม่ถูกเลยเนาะ มันน่าจะเลข8หรือเปล่า เลข8เลข3ไม่ถนัดเลยค่ะไม่ถนัดเลย นะคะ เลข1มันไม่ใช่เลข9ได้1มาหลายตัวแล้วทำไมไม่โดนรางวัลที่1สักทีเนาะ5ออก5ออกก็ประมาณสัก15ล้าน เลข4เลข7เลข5 5ใบแล้วนะคะ5 3 15 150แล้วนะคะ4ใบ4ใบแล้ว4 3 12 120เอาใบสุดท้ายสิ เลข4นะคะ เลข9ไม่ตรง เลข6ก็ไม่ตรง เลข2ป่ะ2ไม่ตรง เลข5เลข3 ไม่ตรงพี่น้อง ซื้อไป6,000ขาดทุนไป5,000 5 3 15 150 บาท ไม่ถูกค่ะ ได้แค่ใบเดียวนะคะ ก็ไม่น่าลงทุนนะคะ มันอยู่ใกล้บ้านนะคะ ชบาก็เลยลองมาซื้อมาขูดดูซิ ชบาว่าเขาคงจะเลือก อาจจะมี สามารถที่จะมีทะลุไอ้พวกนี้ได้นะ เขาอาจจะสแกนเอารางวัลใหญ่ๆไปหมดแล้วนะคะ สแกนเอาไปก็เหลือเอาไว้ แล้วก็คือใบมันจะไม่ต่อเนื่องเลย ไม่ยาวเลย ก็คือเขาจะต้องฉีกให้เราเนี่ย ถ้าเราเลือกเองอะไรเองเราอาจจะได้นะคะ อันนี้เขาเป็นคนจับให้เรา ก็เลยไม่ได้ ชบาได้ใบเดียวนะคะ ไม่น่าลงทุนนะคะเพื่อนๆ แต่สมัยก่อนนะคะ เห็นญาติของทางด้านคุณสานะคะ คุณยายเขาเอามาขูดนะคะ ซาชอนมานอน ก็ประมาณ1,200,000เขาได้เงินมาประมาณ1,200,000ค่ะ แต่สมัยนี้อาจจะยากนะคะ 5,000 วอนก็ทั้งยาก 150 บาทเนี่ย ก็ยังไงก็สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เป็นอะไรที่ให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะว่าที่เกาหลีเขาจะมีหลายอย่างให้เราลงทุนหรือว่าหาอย่างพวกลอตโต้นี่ก็เป็นรางวัลเดียวนะคะ ต้องเลือกให้ถูก6ตัวถึงจะได้รางวัลที่1 5ตัวรางวัลที่2แล้วก็ที่3ถ้า3ตัวนี่คือรางวัลที่3หรือไงนะคะ ก็ได้แค่ทุนคืนนะคะ ก็แค่ 5,000 วอนอะไรประมาณนั้นค่ะ แต่ต้องถูก3ตัวขึ้นไปอะไรเงี้ย มีเลขตั้งแต่1ถึง45ให้เลือกมา6ตัวนะคะ ก็จะออกรางวัลทุกวันเสาร์นะคะ แต่ส่วนไอ้ตัวที่ขูดนี่มีตามเป็นตามมาร์ทตามซุปเปอร์เล็กๆ ตลอดเปิดตลอด 24 ชั่วโมงมีขายนะคะ ตัวนี้ก็เป็นการเล่นสนุกสนุกลองมาขูดดู แต่บางคนเขาดวงดีเขาก็ได้เงินเยอะนะคะ ยังไงช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้chaba chabaได้ทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ